เรื่องผีผี เรื่องผีที่บ้านสีดำ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPongThai โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ คิวมีประสบการณ์เกี่ยวกับการถูกผีหลอก มาเล่าให้ทุกคนได้รับรู้และรับฟัง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เขารู้ว่ามันน่ากลัวแค่ไหน หากว่าคนมีประสบการณ์อย่างเขาจะต้องเตรียมตัวต้อนรับ หรือว่าหาทางหนีทีไล่ ก่อนที่จะเผชิญหน้ากับมันที่ใครๆพากันเรียกว่าผี คนมีอาชีพอิสระไม่มีเจ้านายคอยบังคับบงการ มีแค่เพียงลูกค้าที่พอใจในผลงาน จึงจ้างทำงานไปเรื่อยๆ ทำให้คิวต้องออกไปเก็บเกี่ยวข้อมูล เพื่อสร้างสรรค์ผลงานให้ดียิ่งขึ้น ทุกคนที่รู้จักเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ฝีมือขั้นเทพ คิวทำงานเกี่ยวกับศิลปะบนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่ดัดแปลง ตกแต่ง ทำให้ดูดีน่าใช้ เมื่อลูกค้าชอบ เขาก็เอาแบบไปผลิตแล้วจ่ายเงินให้ คิวจึงมีคนจ้างให้ทำงานอยู่เรื่อยๆ รายได้ของคิวมีจำนวนมาก เขาสามารถซื้อรถและซื้อบ้าน รวมทั้งเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ได้อย่างครบครัน เสียอย่างเดียวตรงที่ไม่มีแม่บ้านมาดูแล แต่ไม่มีปัญหา เพราะผู้หญิงกับเขาไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่ เขามีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่มีแฟน งานจะช้า เพราะผู้หญิงไม่เข้าใจ และดึงเวลาของเขาไปเพียงอย่างเดียว เขามัวแต่เอาใจผู้หญิง งานก็เสียหมด แล้วผิดนัดลูกค้า ส่งงานไม่ได้ตามกำหนด เมื่อเจอผู้หญิงแบบนี้บ่อยๆ เขาจึงรู้ตัวว่าไม่เหมาะที่จะมีใคร บางครั้งคิวต้องออกไปหาไอเดียในการทำงานถึงต่างจังหวัด จึงเช่าบ้านและบังกะโล แต่ไม่นิยมนอนโรงแรม เพราะโรงแรมส่วนใหญ่อยู่ในสถานที่เจริญแล้ว เขาต้องการเข้าไปในป่าอยู่กับธรรมชาติเพื่อมองหาไอเดียใหม่ๆ ทุกครั้งที่ออกมาทำงานข้างนอก เขาจะได้ผลงานนับสิบชิ้น แค่นี้ก็กินไปเกือบทั้งปี แต่เขาไม่หยุดเพียงเท่านี้ แม้ว่ามีงานตุนเอาไว้เยอะ สำหรับเขาต้องกักเก็บเอาไว้ หากว่าไม่สบายหรือมีเหตุฉุกเฉิน จนทำงานไม่ได้ เขาจะได้ไม่เดือดร้อน มีลูกค้าคนหนึ่งอยากได้โคมไฟเก๋ๆ แต่อิงธรรมชาติ จึงให้เขาลองไปหาแบบดู เขาจึงต้องเข้าป่าอีกครั้ง โดยขับรถไปในจังหวัดใกล้ๆกับกรุงเทพ แต่จะต้องมีป่า คือหาบ้านเช่าอยู่เป็นเดือน หรือว่าพักบังกะโลตามวนอุทยานแห่งชาติ เมื่อเจอเป้าหมาย เขาจึงแวะเข้าไปสอบถาม คือพักกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ดีตรงที่ว่ามีความปลอดภัยเป็นเลิศ เพราะมีเจ้าหน้าที่พักอยู่ใกล้ๆ สถานที่แห่งนี้นอกจากจะมีบ้านเช่าค้างคืนแล้ว จะมีพวกที่ชอบใกล้ชิดกับธรรมชาติ พากันมากางเต็นท์นอน ถ้าไม่ได้เอาเต็นท์มา ที่นี่ก็มีให้เช่า ซึ่งราคาถูกมาก เรื่องอาหารการกินไม่ต้องเป็นกังวล เพราะมีร้านขายอาหารตามสั่ง หลายร้านคอยบริการแก่นักท่องเที่ยว เวลากลางคืน พวกเขาก็จะก่อไฟ มีการร้องเพลง หรือเอาอาหารมาปิ้งย่าง ในช่วงหน้าหนาวอย่างนี้ เขารู้สึกว่าอากาศสดชื่นมาก ลมพัดแผ่ว แต่คนพื้นที่บอกว่าช่วงกลางคืน อากาศจะเย็นมาก ลมพัดอู้อู้ตลอดเวลา เรียกว่าหลังคาบ้านแทบจะปลิวกันเลยทีเดียว คิวจึงแทบไม่เชื่อว่าอากาศกลางคืนจะแปรเปลี่ยนได้ถึงขนาดนี้ บ้านที่คิวเช่านอนเป็นบ้านหลังเล็กๆ คือหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และมีห้องรับแขกเล็กๆ แล้วมีระเบียงรอบบ้าน ทางด้านหลังติดกับภูเขา ซึ่งเขาเห็นใกล้มาก เพียงแค่เดินนิดเดียวก็ถึงแล้ว ในช่วงเย็นกำลังมองหาเถาวัลย์ที่เกาะตามต้นไม้ พร้อมกับร่างภาพไปด้วย เขามองไปที่ภูเขาเห็นอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เมื่อมองดีๆ ก็เห็นว่าเป็นบ้านหลังเล็ก แล้วทาสีดำทั้งหลัง ซึ่งก็แปลกมาก แต่คิดว่าอาจจะสร้างด้วยไม้มะเกลือก็ได้ เขาอยากรู้ว่าใครเป็นเจ้าของบ้าน ทำไมสร้างโดดเดี่ยวอย่างนั้นก็ไม่รู้ ถ้าให้เขาไปอยู่ก็คงไม่อยากไป เมื่อมองนานๆ ก็รู้สึกว่าพื้นที่รอบบ้านประหลาดก็มืดครึ้มไปด้วย เห็นเหมือนกับร่างคนในชุดดำ เดินไปเดินมา แต่ชุดที่ใส่นั้นยาวกรุยกราย ผมยาวตกถึงกลางหลัง เขาจึงรู้ว่าจะต้องเป็นผู้หญิงแน่นอน แล้วใครกัน ทำไมถึงไปอยู่ในบ้านหลังนั้นได้ หรือว่าเป็นเจ้าของบ้าน แต่ว่าอยู่ใกล้เขาอย่างนั้น เธอไม่กลัวอันตรายหรืออย่างไร อีกทั้งมีสัตว์ร้ายและภัยจากธรรมชาติ โดยเฉพาะหน้าฝน น้ำจะต้องไหลลงมาตามไหล่เขา จากนั้นก็พัดผ่านบ้านหลังนั้น หากว่าน้ำเยอะอาจจะทำให้บ้านพังทั้งหลังก็ได้ เขาเคยเห็นมาแล้วว่าน่ากลัวมาก แต่ผู้หญิงคนนั้นกลับอาศัยอยู่อย่างมีความสุข ซึ่งก็ทำให้คิวถึงกับทึ่ง สิ่งที่เขาอยากรู้ต่อมาอีกก็คือ หน้าตาเธอเป็นอย่างไร สวยหรือขี้เหร่เขาได้แต่นึกวาดภาพตามลักษณะโครงร่างไปอย่างนั้นเอง ในที่สุดเขาละสายตาไปมองเด็กเสิร์ฟที่เอาอาหารมาส่ง เป็นผู้หญิงหน้าตาดี ท่าทางขี้อาย อาหารสามอย่างกับข้าวเปล่า ตามด้วยผลไม้อีกหนึ่งถาด แค่นี้ก็พอแล้ว เขามีความสุขที่สุดที่ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ถ้าหากว่าให้อยู่ที่นี่เพียงลำพังคนเดียว เขาบอกเลยว่าไม่ไหว มันเงียบวังเวง บางครั้งสลดหดหู่ ที่นี่เหมาะสำหรับนั่งทำงานเงียบๆ เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ส่วนคนอื่นนั้นไม่ชอบความเงียบอย่างเขา ตกเย็นมาก็เล่นรอบกองไฟ ร้องเพลง แล้วปิ้งย่างอาหารรับประทาน คิวจึงทำงานเพียงอย่างเดียว ครั้งแรกทำในห้อง แต่รู้สึกว่าไม่ได้บรรยากาศ ความอุดอู้และอึมครึมทำให้เขาคิดไม่ออก สมองตื้อไปหมด อากาศข้างนอกกำลังเย็นสบาย ลมยังพัดไม่แรงนัก เขาหอบงานออกมาข้างนอก มองไปทางด้านหน้าที่พัก เห็นวัยรุ่นหญิงชายกลุ่มหนึ่งกำลังร้องเพลงอย่างมีความสุข อากาศเย็นอย่างนี้ สนุกกว่าเดิมเสียอีก งานออกแบบกำลังเป็นรูปเป็นร่าง ถ้าหากว่าคิดไม่ออก เขาจะมองไปที่ภูเขา ซึ่งอยู่ทางด้านหลัง ในเวลากลางคืนอย่างนี้ เขาไม่เห็นอะไร นอกจากความมืด กับต้นไม้สีดำที่ยืนทะมึน แล้วก็น่ากลัวเหมือนกัน เขาไม่รู้ว่าเพราะอะไรจึงมองไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้ง ความรู้สึกบอกว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังมองเขาเช่นกัน แต่ไม่เห็นตัว เขาจึงเย็นวาบไปหมด ไม่ใช่เพราะลมหนาว แต่เกิดจากอะไร เขาก็ไม่อาจรู้ได้ ในส่วนตรงนี้ คิวมีความรู้สึกว่าขนลุกก่อนที่จะหนาวเสียอีก และได้ยินเสียงใครพูดกระซิบกระซาบ แต่จับใจความไม่ได้ มันกลายเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัว แต่ไม่คิดว่าเป็นสิ่งที่เร้นลับแต่อย่างใด คิวจึงทำงานเสร็จไปหนึ่งชิ้น เขาไม่อยากทำแล้ว ขอชมธรรมชาติในเวลากลางคืนดีกว่า แต่แล้วเห็นอะไรบางอย่างเป็นสีดำๆวิ่งผ่านทางหางตาไปทางด้านหลังที่เป็นภูเขา เขาหาแต่ก็ไม่เจอ จึงอยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ บางทีอาจเป็นหมูป่าก็ได้ เพราะสีดำแล้ววิ่งลงเท้าหนักๆ และเสียงแหวกดังแกรกกราก กลับไม่เห็นตัวคน เสียงนั้นยังคงดังอยู่เช่นเดิม เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในห้อง แล้วคว้าไฟฉายออกมา ส่องไฟกราดไปตามเสียง แต่ว่าเงียบไปแล้ว มีแค่เพียงยอดหญ้าที่ไหวเอ็นเท่านั้น หากว่าไม่กลัวอันตราย เขาคงจะต้องลงไปหา แล้วดูว่ามันคืออะไร แต่คำเตือนของเจ้าหน้าที่ป่าไม้บอกว่าถ้าเป็นเวลากลางคืนบริเวณบ้านเขานั้นห้ามลงมาเด็ดขาด เพราะอยู่ห่างจากบ้านหลังอื่นๆ แล้วอาจจะมีสัตว์ร้ายเข้ามาหาอาหาร เมื่อเจอกับคนมันอาจจะทำอันตรายได้ ความรู้สึกในเวลานั้นก็คือกลัวเขาไม่กล้าเอาชีวิตมาเสี่ยง เพราะความอยากรู้อยากเห็นของตัวเองเด็ดขาด เกือบเที่ยงคืน เสียงเพลงจากวัยรุ่นเงียบลงไปแล้ว คิวเริ่มรู้สึกง่วง ขณะกำลังเข้าไปในห้อง เขาหันไปมองทางด้านหลัง เห็นใครบางคนที่บ้านสีดำหลังนั้น ยืนอยู่ตรงระเบียง ซึ่งแปลกจริงๆ ขณะนั้นมืดมาก ไม่มีแสงไฟที่ส่องให้ความสว่าง เขากลับเห็นหน้าของผู้หญิงคนนั้น อย่างชัดเจนทีเดียว ราวกับว่า เธอคนนั้นมีไฟอยู่ในตัว ซึ่งใบหน้าขาวมาก แต่มองไม่เห็นส่วนประกอบอื่นๆ ระยะไกลขนาดนี้ ถ้าเห็นก็นับว่าตาดีพอสมควร เขาจึงปิดประตู และมีความรู้สึกว่าเหมือนมีลมอะไรบางอย่าง พัดวูบตามเข้ามา แล้วเย็นไปทั้งตัว โดยเฉพาะเส้นผมบนหัว มันลุกตั้งชันขึ้นมา เขารีบกระโจนขึ้นไปนอนบนเตียงทันที แล้วดึงผ้าห่มมาคลุมร่าง จากนั้นหลับตาอย่างรวดเร็ว แต่มันก็แปลกตรงง่วง แต่นอนไม่หลับ และแล้วเขาก็งีบหลับไป กระทั่งเวลาประมาณตีสอง เขารู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เห็นใครก็ไม่รู้ เดินวนเวียนรอบเตียง คิวพูดไม่ออก ได้แต่นอนตัวแข็งทื่อ แรกทีเดียว จะเป็นภาพมัวซัว มองไม่ค่อยชัด ครู่หนึ่ง เริ่มเห็นเป็นรูปร่าง ผู้หญิงในชุดนอนสีดำ ผมยาวตกลงกลางหลัง ใบหน้าเธอแหลม แต่ว่าขาวมาก คิ้วก็ไม่มี นอกจากดวงตาที่รอบขอบข้างในเป็นสีแดง จมูกโด่ง แต่งองุ้ม เหมือนกับพวกแม่มดหมอผี เท่านั้นยังไม่พอ เขาเห็นปากของเธอ บางเฉียบเหมือนเส้นอะไรบางๆ มากั้นเอาไว้ เมื่อเธออ้าปากเท่านั้น ก็เห็นฟันสีขาว เป็นซี่เล็กๆ เหมือนกับฟันหนู แต่น่ากลัวมาก มือของเธอกางและเล็บยาวแหลมสีดำก็ชูขึ้นมา ทำท่าจะกรีดลงที่ท้องตัวเอง คิวจึงรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนอย่างแน่นอน ผี เขาบอกตัวเองอย่างนั้น ทำไมถึงน่าเกลียดน่ากลัว แล้วมันเข้ามาในห้องเขาได้อย่างไร หรือว่าจะทำร้ายเขา แต่อย่างว่าแหละ คิวขยับตัวไม่ได้ นอกจากนอนนิ่งๆเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะสิ่งที่เห็นไม่อาจที่จะบรรยายได้ ผู้หญิงคนนั้นยังคงอ้าปากแล้วเห็นลิ้นยาวสีแดง ซึ่งมีขนาดเล็กแลบยาวออกมา เสียงหัวเราะเบาๆ แต่เย็นเยือกจนเขาทนไม่ไหว ใจจะขาดเสียให้ได้ เขาทนไม่ได้อีกแล้ว จึงร้องขอความช่วยเหลือออกมา เผื่อว่าจะมีใครได้ยิน แต่ทุกอย่างก็เหมือนเดิม คือเงียบสงบ ไร้สิ่งต่างๆ แล้วเสียงของเขาดังอยู่ในลำคอเท่านั้น แต่ผู้หญิงชุดดำยังคงยืนนิ่ง มองเขาจนตาวาว ใบหน้านั้นก้มลงมา ทำท่าจะทำอะไรบางอย่าง เขากลัวมาก ขยับตัวถอยหนี มันยังคงตามคิวอย่างติดๆ ซึ่งน่ากลัวมาก เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี จึงสวดมนต์เพียงอย่างเดียว โดยหวังว่าจะรอดพ้นจากนางผีร้าย ซึ่งมันหัวเราะแล้วเพ่งมองไปที่กระดาษงานที่เขาร่างแบบเอาไว้ มันจะทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ในเวลานี้เขาพยายามที่จะหาทางเอาตัวรอด กระดาษแผ่นนั้นปลิวและแปะอยู่ที่ประตู คิวจึงกลัวว่างานจะหาย จึงรีบลุกขึ้นแล้วดึงเอากระดาษออกทว่าประตูดันเปิดอ้าออก เขาถลันออกไปข้างนอก ตอนนั้นเย็นมาก ขนลุกซู่ทันที มองออกไปรอบตัว เจอแต่ความมืด เขามองไปในห้อง ไม่เห็นผีตนนั้นแล้ว เขาจะเข้าไปข้างใน แต่ว่าขามันไม่เป็นใจ ยังคงตรึงอยู่กับที่ เขากลัวมากขึ้นทุกที เสียงหัวเราะประหลาดนั้นยังคงดังขึ้นอีก เขารู้ว่าผีสาวยังอยู่รอบๆตัว ไม่รู้ถึงจุดประสงค์ของมันว่าต้องการอะไรกันแน่ เขามองไปที่ภูเขาเห็นความน่ากลัวของบ้านหลังนั้น ซึ่งมีแสงไฟเหมือนกับหิ่งห้อยนับร้อยตัว กระจัดกระจายอยู่รายรอบ เท่านั้นยังไม่พอ เสียงลมพัดดังมาก ต้นไม้ไหวเอ็น ใบปลิวกระทบกับตัวของคิว และแล้วร่างของเขาร่วงลงไปที่พื้น ทั้งเจ็บและจุกจนขนลุก ผีกำลังเล่นงานเขาแน่ๆ แต่คิวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ขาเจ้ากรรมบันดาลพาเดินไปข้างหน้า คือบังคับตัวเองไม่ได้เลย ขามันแข็งทื่อ แต่ก็เดินลงจากบ้าน แล้วตรงไปยังภูเขา ปีนป่ายขึ้นไปข้างบน จุดหมายคือบ้านหลังสีดำ ซึ่งอยู่ด้านบน ตรงเนินด้านล่างภูเขา สูงจากพื้นดินไปเพียงเล็กน้อย เขารู้ว่ามันน่ากลัวมาก แต่คิวอดที่จะเดินเข้าไปไม่ได้ เขาพยายามห้ามตัวเอง แต่ขากลับก้าวเร็วยิ่งขึ้น จึงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เขาจึงร้องขอความช่วยเหลือ แต่ว่าขาก็ได้ก้าวเร็วขึ้นกว่าเดิม เขาอยากรู้เหลือเกินว่าใครจะช่วยได้ เพราะเวลานี้มันมืดและดึกสงัดมาก เสียงผู้หญิงยังคงหัวเราะดังแว่วมาตามสายลม แล้วกลายเป็นความน่ากลัว เหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงจุดหมายปลายทาง คือบ้านหลังสีดำ เมื่อเข้ามาใกล้ๆ เขารับรู้ถึงความมืดทะมึน กลิ่นเหม็นเน่าๆโชยมา ตามด้วยสัตว์ตัวเล็กๆ เช่นหนูก็วิ่งเพ่นพ่าน และเห็นว่ามีงูสี่ห้าตัวพันอยู่ตามต้นเต๋า แล้วเลื้อยอยู่บนขื่อคา เขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ถึงจะกลับไปได้ ในเมื่อถูกบังคับให้เดินมาอย่างนี้ แต่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนหรอก เขาอยู่ด้านล่าง ผู้หญิงชุดดำ เมื่อคู่นี้เปิดประตูออกมา ไม่รู้ว่ามันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง แขนสีขาวซีดยื่นเข้ามาใกล้ๆ คิวกลัวมาก ร้องขอความเมตตาว่าอย่าทำอะไรเขาเลย อย่าทำอะไรผมเลยนะ ผมกลัวแล้ว ปล่อยผมไปเถอะ มาอยู่ด้วยกันดีกว่า สถานที่แห่งนี้สงบเงียบ มีบริวารมากมาย คอยช่วยเหลือเราทุกอย่าง ร่างกายของเราก็จะไม่แก่หรือเหี่ยวเฉาไปตามกาลเวลา เราจะหยุดสรรพสิ่งเอาไว้ในขณะอายุเพียงเท่านี้ เสียงมันพูดเย็นเยือก คล้ายกับคนสำลักน้ำ ไม่ว่ามันจะโน้มน้าวอย่างไร คิวไม่สนใจ เพราะกลัวมาก และรู้สึกตัวมีสติตลอดเวลา ผีร้ายตนนั้นคงรอเหยื่อที่จะเอาไปเป็นทาสนั่นเอง มันจึงพูดหลอกล่อไปอย่างนั้น หากว่าใครควบคุมสติเอาไว้ไม่ได้ คงจะต้องตายไปอย่างแน่นอน คิวมองไปที่นิ้วที่นางผีชี้ ปรากฏร่างของผีผู้หญิงในชุดดำนั่งอยู่สองคน ผมของพวกมันยาวปิดก้น ใบหน้าเนื้อตัวซีดขาว ถือเสื้อผ้าสีดำเอาไว้ มันทำท่าจะส่งให้คิว เรื่องอะไรเขาจะรับ ถ้าหากว่าใส่เสื้อผ้าเหล่านี้ เขาคงจะต้องเสียชีวิต แล้วใครจะกล้าใส่ เขาจึงตั้งจิตให้แน่วแน่ ระลึกถึงพระพุทธคุณ ช่วยให้ตัวเองรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ ผีสาวทั้งสองทำหน้าไม่พอใจ นางคนที่เป็นหัวหน้า เดินแบบตัวลอยๆ แล้วลงมายืนอยู่ตรงหน้า รูปร่างมันผอมซีด แล้วตัวสูง แขนเกร็งแล้วเล็กแห้ง มันยกมือขึ้นพนมทั้งสองข้าง หลับตาคงท่องคาถาอะไรบางอย่าง แต่เขาไม่สนใจ รู้ว่านางคนนี้เป็นผู้ที่น่ากลัวมาก ขาที่แข็งเริ่มขยับตัวได้บ้างแล้ว เขาจึงแอบถอยไปด้านหลังทีละนิดทีละนิด เพื่อฝึกกำลังขาให้เข้าที่ เมื่อรู้ว่าไม่มีสิ่งใดมาบังคับร่างกาย เขาทำท่าจะวิ่ง แต่ผีสาวสองตนที่นั่งอยู่นั้นได้ลุกพรวดขึ้นมา แล้วยืนขวางมันทำตาวาว ซึ่งเขาไม่เคยทำอะไรให้ผีพวกนี้สักนิด แล้วจะมาหลอกหลอนทำไม เขากลัวจนทนไม่ไหว เสียงหัวเราะเบาๆ จากนางตัวหัวหน้าก็ได้ดังขึ้นมา ฝนเริ่มตก เขารู้ว่าเกิดจากคาถาที่มันสวดเมื่อครู่นี้อย่างแน่นอน เพื่อดึงเขาเอาไว้ที่นั่นนั่นเอง เขาอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าขืนอยู่ที่นี่ล่ะก็ คงต้องตกเป็นเหยื่อผี อย่างไม่ต้องสงสัย จึงสวดมนต์ด้วยคาถาศักดิ์สิทธิ์ เพียงแค่เริ่มสวดเท่านั้น นางผีทั้งสามส่งเสียงร้องโหยหวน ราวกับว่าได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เขาจึงสวดซ้ำๆวนเวียนตลอดเวลา ฝนที่ลงเม็ดเมื่อครู่ก็ได้จางหายไป มีแค่เพียงลูกจากแสงไฟเล็กๆ เท่ากับหัวนิ้วมือ กรูเข้ามาวนเวียนรอบๆตัวเขา เมื่อมองดูให้ดี เขาตกใจมาก เพราะเป็นหน้าผีที่น่ากลัวมาก ทั้งแก่และเหี่ยวย่น อีกทั้งมีฟันแหลมมาก แต่ว่าเป็นใบหน้าที่อยู่กลางดวงไฟ และมีขนาดเล็ก เมื่อมารวมตัวกัน มันจึงสยดสยองไม่น้อย เขาจะต้องสวดมนต์โดยไม่ลืมตาจะได้ไม่เห็นผีเหล่านั้น นอกจากสวดมนต์นานแล้ว เขายังสวดเสียงดังอีกด้วย เสียงผีกรีดร้องดังขึ้น ซึ่งดังตลอดเวลา และเสียงสะท้อนกลับไปกลับมา ระหว่างหุบเขา เขาเดินลงมาแม้ว่าหลับตา แต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าไม่ชนต้นไม้ หรือว่าหินแม้แต่ครั้งเดียว เสียงผียังคงตามไล่หลัง แต่ไม่ทำอะไรเขา คงเป็นการร้องเพื่อข่มขวัญนนั่นเอง จากที่เคยกลัว จึงกลายเป็นสงบและเยือกเย็น เสียงผีเมื่อครู่หายไปแล้ว คิวลืมตาขึ้น จึงรู้ว่ายืนอยู่ตรงหน้าที่พัก เขาเกิดอาการมึนงง แต่แล้วมีแสงไฟสาดส่องมา เสียงถามว่าลงมายืนทำอะไรข้างล่าง เดี๋ยวจะเกิดอันตราย เจ้าหน้าที่ป่าไม้นั่นเอง แล้วไล่ให้เขาขึ้นไปข้างบนบ้าน เขาอยากจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ฟัง แต่คิดว่าไม่มีประโยชน์ บางคนไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ และคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระเสียอีก เขาควรเก็บเอาไว้คนเดียวมากกว่า เขาจึงปิดประตู แล้วหันไปมองเจ้าหน้าที่ป่าอีกครั้ง ก็เห็นว่าอยู่ในชุดขาว หนวดเครายาว จากนั้นชายชุดขาวมองไปที่ภูเขา ทำปากขมุบขมิบ คิวตกใจมาก ได้แต่ถามตัวเองว่าชายชุดขาวเป็นใคร เมื่อครู่ยังเห็นอยู่ในชุดธรรมดา แต่เวลานี้ไม่ใช่ หรือว่าท่านจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางของที่นี่ ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร เขายกมือไหว้แล้วปิดประตูลงก่อน คิวล้มตัวลงนอน และหลับเป็นตาย เรียกว่าหลับรวดเดียวจนถึงเช้า ตื่นมาอีกที มองไปที่ภูเขาซึ่งอยู่ทางด้านหลังบ้านพัก เขาแปลกใจที่ไม่เห็นบ้านสีดำ แต่เห็นศาลพระภูมิเจ้าที่ตั้งอยู่ที่หน้าบ้านที่เขาพักอยู่พอดี